ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับเจ้คำ สามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำ สามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้าในค่ะ ค่ะ น้าในนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ อยู่โรงงานเก่า ที่แต่สมัยน้าในเป็นวัยรุ่นเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็เลยกลับลงไปค่ะ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ไปพ้อหมู่ค่ะ พ้อหมู่พ้อพวกที่พวกเก่าเพิ่นเนาะค่ะ น้าในนั่นก็บอกว่าสิจัดงานเลี้ยงวันเกิดเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เอาข้าวเอาของเนาะค่ะ มาจัดงานวันเกิดของน้าในค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของน้าใน เพิ่นสิให้แนวทางเฮาจั่งใด ก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าในพร้อมๆกันค่ะ
วัน พ.ศ. หมู่น่ะ เพิ่นว่าซื้อ พ.ศ. เฮาเด้อเฮ้ยเด้อ วันเกิดเฮา เพิ่นว่า ก็พากันสังสรรค์กันกินวันเกิดกันแบบม่วน หมู่พวกก็แบบหลายอยู่โรงงานเก่าล่ะครับ แต่ในความฝันเนี่ยกินกันแบบม่วน มีความสุขแฮง แต่ว่าอันผมก็ฝันว่าเข้าไปในห้องน้ำ ห้องน้ำมีแต่ขี้เต็มในห้องน้ำในส้วมนะ ก็โรงงานรวมแต่ผมฝันเกี่ยวนะครับ
ค่ะ
หมู่พวกก็แบบหลาย แต่ว่าในความฝันนี่ก็เป็นแต่หลายแต่พวกแม่ญิง ผู้ชายบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ หลายแต่พวกแม่ญิง แต่ว่าในความฝันนี่มีความสุขแฮง ม่วนกับหมู่กับพวก อันจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมติดตามแบบเบิ่นว่าสิซื้อ พ.ศ. เพิ่นนะครับ ด้วย 24 กับบ้านเลขที่โรงงานครับจ้ะ ในความฝัน
พ.ศ. 24 เพิ่นเกิด
ครับ
เลขที่โรงงานก็คือเลข 9 ทับเท่าใดก็
9/39 ครับ
9/39 เนาะครับผมเนาะ 9/39 เขาจะเอาจังใดล่ะบัดนี้ เอา 9
9/39
939 จังซี่บ่ครับ
ครับ 939
939 กับ 24 เนาะ
ครับ แล้วก็อันหมู่ 6 นี่ก็เอาอัน 39 นี่ก็สิตีเลข 6 ใส่นำก็แล้วแต่สิตีใส่เด้อจ้ะ
โอ้
แต่มันเป็นหมู่ 6 นะจ๊ะ
มันสิมาอีกกี่บ่ครับผม สิเป็น 36 อีกกี่บ่
จังว่าครับ
36 63 สิมาอีก โอ้ มันก็เป็นรอบที่สามแล้วเนาะ น้าในนี่ฝันว่าได้กลับไปเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานอันเก่าที่เคยได้เฮ็ด ได้ทำมาแต่กี้
ครับ
โรงงานนี่แต่สมัยเป็น 10 ปีแม่นบ่ครับผม ที่น้าในเคยบอกให้ฟัง
ตั้งแต่ พ.ศ. ผมไปเฮ็ดงานอยู่หั่น พ.ศ. 2540 ครับ ผมไปอยู่นี่นะ
อ๋อ 26 ปีแล้วครับผม
ครับ
2540 26 ปี
บ้านเลขที่โรงงานนั่นตัวใดก่อครับ น้าใน
9/39 หมู่
9/39
ครับ
ครับผม มาที่นี่หมู่มาบอกเลขตัวใดก่อครับ เพื่อนมาบอกเลขตัวใดครับ
24 จ้ะ
เพื่อนบอก 24
จ้ะ
ครับผม เอฟซี เอ้า งวดวันที่ 16 เมษายนเนาะครับ พ่อเทือง ลองเบิ่งแนวทางครับ
แนวทางของฉลากกินแบ่งเนาะครับผมเนาะ
ครับ
คันน้าในให้ตัวเลข น้าในจะคิดว่าน่าจะเป็นเลขที่ของโรงงานเนาะครับผมเนาะ
ครับ 39 กับ 24 พ.ศ. หมู่
กับ 24 เป็น พ.ศ. ของหมู่
ครับ
พ.ศ. ของหมู่ 24
ครับ
แต่เพิ่นว่าเพิ่นอายุหลายปานใดก่อ
พ.ศ. 24 จักปีล่ะ พ.ศ. 25 มัน 40 43 เพิ่นก็ประมาณ 44 เข้า 45 แล้วจ้ะ
อ๋อ 44 ย่าง 45
ครับ
แต่ว่าเอา พ.ศ. เนาะ
ครับ
น้าในคิดว่าน่าจะเป็น พ.ศ. หลายกว่า
ครับ
พ.ศ. 24 2442 ครับ 939 โอ้ สิบอกกลับหัวอยู่บ่แนวนี้ <laughs> นี่เนาะ สิบอกให้กลับหัวอยู่บ่ 939 เป็น 936 <laughs> มันก็สิโพดได้เนาะ ก็สิกลับเป็นเลข 6 อีกเนาะ
ครับ
สิเป็น 936 หรือว่า 963 จังซี่ก็สิโพดอยู่ <laughs> ต้องมาตรงๆ ล่ะครับผม อ๋อ ตัวเลขนี่น้าในให้แค่นี้แม่นบ่ครับผม งวดนี้
ครับ
บ่ได้มีพ่อจังซี่ก็บ่ได้มาหาบ่ครับ ผีพ่อเพิ่นบ่มาหา
งวดก่อนเพิ่นมาหาอยู่ แต่มันบ่เข้า เพิ่นบ่ได้เข้ามาอีกครับ บ่ได้ฝันเกี่ยว ไปแก่กับโรงงาน
ฝันเกี่ยวกับแต่โรงงาน
ครับ
ว่าไปส่งอันไปงานเฮือนดีนี่ก็บ่ฝันเกี่ยวเลย กับผู้เพิ่นไปซอยการซอยงานเพิ่นก็บ่ฝันเกี่ยวเลยแม่นบ่
บ่ครับ
โอ้
บ่มาไกลมันหยัง
แต่เก่ามาบอกใหม่ๆ จังซี่นี่แม่นแท้เด้
ครับ
เอาให้น้าในเพิ่นได้ยกให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งเนาะครับผมเนาะ เป็นเลขที่ของโรงงานครับผม เลขที่ของโรงงาน เลขที่ 9/39 ครับผมนะ หมู่ 6 แต่ว่าน้าในว่าน่าจะเป็น พ.ศ. เกิดของหมู่หลายครับผม เพราะว่า พ.ศ. เกิด 24 เนาะครับผมเนาะ ไผมักลองแคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อครับผม
ค่ะ คลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าในค่ะ ค่ะ น้าในนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าได้ไปทำงานกรุงเทพฯค่ะ ไปเฮ็ดอยู่งานเก่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ อยู่โรงงานเก่า ไปก็ไปพ้อหมู่พ้อพวกหลายเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็เว้าเจรจากันเนาะค่ะ ก็ว่าสิเลี้ยงจัดงานเกิดน้าในว่าซั่น สิเลี้ยงกัน ก็เลี้ยงกันค่ะ เลี้ยงกันเอาข้าวเอาของเนาะค่ะ มากินกันเต็มอิ่มค่ะ กินอิ่มกินเต็มแฮงน้าในว่าเนาะค่ะ ค่ะ อยู่โรงงานเก่าค่ะ ค่ะ เลขที่ของโรงงานเก่าของน้าในที่เคยเฮ็ดเนาะค่ะ แต่สมัยเพิ่นเป็นหนุ่มค่ะ เป็นสมัยเป็นวัยรุ่นเนาะค่ะ บ้านเลขที่ของเพิ่นก็ 939 หมู่ 6 เพิ่นว่าเนาะค่ะ 939 หมู่ 6 พ.ศ. เกิดน้าในก็คือ 24 ค่ะ 24 วันที่ 16 เมษายน พ.ศ. 2568 ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคมันมันลำลำรวยๆ เฮงๆ ปังๆ ไปกับความฝันของน้าในเนาะค่ะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังเนาะค่ะ ค่ะ ถ้ายังบ่ทันกดติดตาม เจ้คำก็ขอฝากช่องเจ้คำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ค่ะ มีแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขเด็ดๆ อยู่หม่องใด เจ้คำสามตัวเต็งก็สิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เจ้คำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ